ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดียามมื้อเช้าเช่นเคยนะครับ ออกกะ พ่อครับหนุ่มนิวสายดันอินดี้คนอีสานอีกแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับตำบักถั่วพี่น้องตำบักถั่ว มีตำบักถั่วนะครับผักกะมีถั่วพูนะครับผักเกษตรนะครับ หรือผักกระถินบ้านเฮานะครับ เก็บอยู่หน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ตอนแรกไว้ซื้อไข่ห้างห้างมื้อนี้เขาบ่มาขายก็เลยได้ไข่ทรงเครื่องนะครับสามหน่วยนะครับ ผม ได้สามหน่วยนะครับ มาพี่น้องกินข้าวนำกันกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับหนึ่งมื้อเช้านี่ นี่ครับ หนึ่งบักย่างหลายเลยกล้องขอหน่อยนะครับขาแม่ <laughs> มามาพี่น้องกินข้าวนำกันออกกาครับพี่น้องครับ แซ่บๆนำกัน นะครับ ผม คิดได้อันใดกินอันนั้นนะครับ อืม แซ่บของเพิ่นจะแล้วเนาะครับ ตำบักถั่วใส่มะกอกนะครับ พี่น้องแซ่บๆครับ อืม กินคำใหญ่หลายแค่พี่น้อง เผ็ดออกหูนะครับตำบักถั่ว เจ้าเก่าเจ้าเทียนะครับปลาแดกไหม้นะครับผมปลาแดกไอ้ไหม้นะครับผม สุดฮอตของผมเลยนะครับผม อืม กินง่ายๆเนาะพี่น้องครับ ออกตามมากครับ หนึ่งเขาเร็วๆครับ จวดโลดนะครับตำบักถั่วนะครับผม ช่วงนี้ก็ หลายๆพื้นที่น้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ ซอยแบ่งน้ำใจเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้ออีสานบ้านเฮานะครับ ในเขตทุกพื้นที่ที่น้ำท่วมเนาะอุทกภัยเนาะ นะครับโรคภัยก็ยังบ่ทันได้หาย บ่ไหวน้ำมาท่วมอีกเนาะพี่น้องเนาะซอยๆกันนะครับ ผู้ใดมีหลายก็แบ่งปันกันเด้อครับ ส่วนผมก็ ว่าสิได้ไปดังตั้งจุดรับบริจาคนะครับส่งข้าวส่งของไปให้พี่น้องเฮา อ่า ที่ได้รับผลกระทบอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับผมก็ต้องรอเบิ่งวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็สิได้ ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าตอนนี้กินข้าวซะก่อนพี่น้อง <laughs> กองทัพต้องเดินในท้องนะครับ กินแล้วก็นอนนะครับมื้อแลงเฮ็ดงานต่อนะครับ อืม เอาที่หาแบบง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ผักหญ้าก็ข้างบ้านนี่แหละครับ ปลูกไว้ครับเอามากินครับนะครับ แซ่บๆครับ พี่น้องอยากให้หนุ่มนิวสายดันเฮ็ดหยังกินหยังให้เบิ่งกะคอมเมนต์มาได้นะครับผมเดี๋ยวจะจัดให้ตามคำขอนะครับผม จัดให้ตามคำขอเลยนะครับ เอาแบบที่เด็ดไปเลยนะครับ อันบางคนก็มีคนสงสัยหนุ่มนิวเด้พี่น้อง เว้ยไปใส่มาใส่ก็เว้าไทยให้แน่นะครับ อันผมเว้าได้อยู่เด้พี่น้องเว้าไทยนี่แต่ว่ามันหัน มันสิตกลาวเรื่อยมันก็สิเลยเป็นตลกไปเรื่อยนะครับผม ผมก็เลย ก็สิมีไทยแหน่ปนแหน่ลาวอีสานปนไปนำแหน่นะครับ อันพี่น้อง เอฟ ซี ฟังบ่รู้เรื่องนะครับคอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง <laughs> หนุ่มนิวสิไปตอบให้นะครับ <laughs> ว่าคำนี้มันแปลว่าหยังสนว่า อาเทื่อมีคนอยากรู้นะครับ เออเผ็ดจนออกหูพี่น้องเออ <laughs> รับออเดอร์ลูกค้าไว้มื้ออื่นจั่งสิไปส่งนะครับ จดออเดอร์ไว้ลูกค้าสั่งของก็สิไปส่งมื้ออื่นนะครับส่งแฟกซ์ ถ้ามันหลายก็ หลังจากนี่ไปฮอดแลงมีคนส่งสั่งเพิ่มอีกถ้ามันหลายก็สิได้บอกเพิ่นมาเอาอยู่บ้านนะครับเพราะว่ารถเอาไปส่งเคมนะครับของน้องนี่ผมมีรถ ใส่ของออกไปส่งนะครับ แซ่บน้ำผงชูรสพี่น้องเอ้ยตำบักถั่วใส่มะกอก วิวทางหลังนี่ ดีพอได้บ่นะครับพี่น้อง คอมเมนต์มาให้หนุ่มนิวเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อครับผม ก็สิเปลี่ยนบรรยากาศแหน่ ถ้าออกกามาก็สิกินอยู่บ้านนะครับถ้ามื้อใดวันหยุดเวลาว่างๆก็อาจจะไปกินเอาบรรยากาศ แบบเกี๊ยวชะอุ่มตรงไร่ตรงนาให้พี่น้องเนาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม อยากให้หนุ่มนิวเฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่งก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ เอาครับ ช่วงนี้ก็ขี้คร้านเราไปข้างนอกก็เฮ็ดกินอยู่เรือนนะครับทอดไข่ นะครับผมไปนะครับไข่เต็มตู้เย็น <laughs> ตอนนี้พี่น้องเอ้ย ผักเกษตรกับยอดแก่ยอดอ่อนปนกันกับพี่น้องข้างบ้านนะครับปลูกไว้ ปลูกไว้แล้วมันก็ขึ้นมา สามสี่ ต้นนะครับพอได้เก็บกิน แซ่บนะครับพี่น้องกินหยังก็แซ่บนุ่มนิ่ม นะครับ อันช่วงนี้ก็จะเฝ้าขอให้นุ่มนิ่วกินก้อยกินลาบด้วยครับผมกินลาบงัวลาบหยังนะครับเพราะว่าช่วงนี้เข้าพรรษา เข้าพรรษานุ่มนิ่วแงะงดนะครับแอลกอฮอล์ แล้วก็งดเนื้อสัตว์ใหญ่นะครับผม วันพระก็ งดทุกอย่างนะครับผม งดเนื้อสัตว์ทุกอย่างนะครับ กินมังสวิรัตินะครับนุ่มนิ่วก็สิผักหญ้าเอามาผัดกินนะครับก็ เอามือมือใดก็ ขันบ่ยากไหว้พระกราบพระ สวดมนต์ก็สิมานั่งกินให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับอาหารมังสวิรัติแต่ว่าหั่นส่วนหลายสิ อ่าต้อง เฮ็ดแล้วไปถวายพระพุทธแล้วจังมานั่งกินแล้วจังสิขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็ไปสวดมนต์อยู่เทิงห้องนะครับสวดมนต์แล้วก็สินอนพักผ่อนนะครับมันก็ใช้เวลาพอสมควรก็เลยสิบ่ได้มานั่งกินอาหารมั่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะก็สิได้กินแต่อาหารอีสานนี่แหละยามบ่แม่นวันพระนะ <laughs> ปะปนกันกันไปเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย สงสัยบ่แม่นสิอิ่มแล้วบ่ครับคือสะเอือซั่นเดะ แซ่บครับพี่น้องออกกามากินข้าว ฝากอุดหนุนนะครับ หัวใจดวงน้อยๆนะครับหนุ่มนิวนะครับอุดหนุนสินค้าที่หนุ่มนิวนะครับเขามีอยู่นะครับ ที่ลงไปแล้วอาจจะยังลงบ่ครบก็สิทยอยลงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามีหยังแหน่นะ <laughs> กินโซ่คือเก่านะครับผม ฝากอุดหนุนกันครับพี่น้อง เงินก็บ่ไปไสแล้วครับไปทำบุญแน่นะครับผม ใส่จ่ายภายในบ้านนะครับ ภาระหลายหนุ่มนิวนะครับ รถของว่าจะซื้อใหม่ ของก็ผ่อนใหม่นะครับ <laughs> โอ้แซ่บ โอ้มื้อนี้กินหมดครับพี่น้องกินเบิดนะครับผม เหลือแต่ตอนพริกกับตอนมะเขือนะครับ เอา คำสุดท้าย ก่อนจากก็ล่า กับแซ่บ ครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องตำบักถั่วนะครับ กินกับไข่ทรงเครื่องนะครับผักบ้านๆนะครับยังไงก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับผมหักกันหน่อยแต่ขอให้หักกันนานๆนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กันนะครับเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อ นะครับผมเพื่อสิบ่ได้พลาด รับชมคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เริ่มเผ็ดออกมาแล้วบาดนี้นะครับผมเผ็ดขึ้นหูทีหลังนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับพี่น้องพักผ่อนกายาทำงานกะดึกสวัสดีจ้ะ แก้ว
เดี๋ยวมาเลยครับพี่น้อง สั่งซื้อในเพจต่างล่างนะครับ สั่งเลยพี่น้องสั่งเลยสั่งสั่งเลยสั่งเลย แก้ว